วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศซื้อ เหรียญ 25 สตางค์นะครับ พ.ศ. 2493 นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะมีพระบรม รูปรัชกาลที่ 9 ส่วนริมขอบเหรียญด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรนะครับ ข้อความนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนริมขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมี ตัวอักษรคำว่ารัชกาลที่ 9 เราก็จะพลิกกลับมาหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นตราแผ่นดินนะครับ เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์ พ.ศ. 2493 นะครับ บริเวณด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรนะครับ ข้อความรัฐบาลไทย ใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับ เรารับซื้อนะครับ เหรียญ 25 สตางค์ พ.ศ. 2493 รับซื้อเหรียญละ 10 บาท ส่วนใครมีสภาพสวยๆนะครับ เรารับซื้อเหรียญละ 20 บาท รับซื้อจริงนะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกัน รับจำนวนเยอะนะครับ ไม่ได้รับเหรียญ2เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูนะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่ครับตรงกลางเนี่ยครับ ก็จะเป็นรูปโล่นะครับ เหรียญตราแผ่นดินนะครับ ก็จะมีรูปโล่ อยู่ตรงกลางนะครับ เหรียญทุกรุ่นทุกชนิดราคานะครับ ถ้าเป็นตราแผ่นดินนะครับ ตรงกลางก็จะมีรูปโล่นะครับ ทุกเหรียญเลยนะครับ เราเคยนำเสนอ เหรียญ1เชี่ยวไปแล้วนะครับ เหรียญรัชกาลที่ 5 นะครับ จะเป็นพระบรมรูป พระสยามเทวาธิราชนะครับ นั่งอยู่บนโล่นะครับ ก็เป็นโล่อันเดียวกัน ที่อยู่ในตราแผ่นดินนะครับ เหรียญทุกเหรียญนะครับที่มีตราแผ่นดินนะครับ ก็จะมีรูปโล่อยู่ตรงกลางเหรียญนะครับ เป็นสัญลักษณ์เดียวกันหมดเลยนะครับ ความหมายก็ความหมายเดียวกันนะครับ นี่ครับ เราจะชี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขยายขึ้นมานะครับ รูปโล่นะครับจะแบ่งเป็น3ห้องนะครับ ตามที่เราเคยเสนอไปแล้วในเหรียญ1เชี่ยวรัชกาลที่5นะครับ สามารถย้อนกลับไปชมคลิปได้นะครับ ส่วนท่านที่ไม่อยากย้อนกลับไปชมคลิป ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะอธิบาย ให้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นรูปโล่นะครับ ในโล่เนี่ยครับแบ่งเป็น3ห้องนะครับ ห้องบนนะครับก็จะเป็นช้าง3เสียนนะครับ หมายถึงสยามเหนือสยามกลางสยามใต้นะครับ ส่วน ช่องล่างด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นรูปช้างยืนนะครับ หมายถึงประเทศสลาดลาวนะครับ ส่วนช่องขวาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นรูปกริดไขว้นะครับ เป็นกริด2อันมาไขว้กันนะครับ หมายถึงประเทศสลาดมาลายูนะครับ รับซื้อนะครับเหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2493 นะครับ ราคารับซื้อนะครับ10 บาทถึง20 บาทนะครับ รับซื้อจริงนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนะครับ ที่เราลงอยู่ในช่องของเรานะครับก็จะมี ช่องทาง ให้ติดต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ